ครับผมเพื่อนๆครับผมวันนี้มื้อนี้นะครับผมเดี๋ยวสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งเขาขุดกระปูกันนะครับ ช่วงนี้หลังจากที่เฮาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับ ช่วงนี้เฮาก็หากระปูนะครับเอาไปขายนะครับ โอ้มื้อนี้มากันหลายนี่มาเบิ่งหม่องนี่นี่ครับขุดกระปูช่วงนี้
บ่แพง
ลึกเนาะโอ้เจ้าหู้ต่ำๆตื้นๆว่ามีบ่ในกันแท้อันไหนลึกกว่ากัน
บ่ฮู้แล้วบ่ได้ขุด
โอ้กันแท้ละแข็งเนาะ โอ้ยเบิ่งนั่นเด้นั่นเด้เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว นั่นเด้เออเอามือขวดน่ะ นั่นเด้ นี่ครับผม เห็นแล้วบ่เอาขวดเอาเลย
กว่ามันสิตายเลย
อันนี้เจ้าแรกครับผม มาเบิ้งครับผมนี่โอ้จ่าลังครับผมจ่าลัง โอ้ยขุดจนมุนไปปุ้ยเนาะเจ้าเนาะ พุ่น เนี่ยครับ โอ้ยเอาเกือบน้ำนะเบิ้งแน่เจ้าได้หลายบ่
เบิ่งที่เบิ่งหลายเขาหรอกมาหาเอง
โอ้โลละ50เป็นบ่นี่
เออ
โอ้ยเบิ่งเบิ่งห้อย ขุดสะ ขุดเอ้ยคักคักแน่เนาะ พุ่นพุ่น ได นี่บ่โอ้ยนี่นั่งแบบพุ่นน่ะโอ้ยเดี๋ยวตัวบักใหญ่หนึ่งโลละ50เป็นบ่นี่
จ้า
ป๊าดจะไปขายไผนี่
ไปแกงอ้อมก่อนละ
บ่
ค่ะ ไม่ได้ขายหรอก
บ่ได้ขายบ่เลาะครับย่างเลาะหาหูกระปูนี่เด้เต็มเลยนี่ นี่เด้ บ่ฮู้แล้ว นี่
เออตัวนี้อยู่ตัวนี้บ่อยู่เลย
หรือมันขุดยาก บ่
เออ
บ่อยู่แล้วตัวแห่งนี้นี่ตัวนี้ก็อยู่นี่เป็นห้อยนี่ นี่เห็นบ่นี่นี่ห้อยนี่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 ห้อย
บ่พอบ่ตั้งบันได
นี่นี่ห้อยห้อย
พออลังมองนี่ละอลังพอได้ไปหาเด้ แม่
โอ้เป็นนางแบบเจ้าเนาะ ออกโทรทัศน์อีกแล้วนี่นี่
ไปนั่งแบบ
เจ้านี่
กระปู
แมน
ไปสอนกุ้งไปชุบแม่ง
โอ้ยสอนกุ้งก็ออกเนาะไปหมู่ได้ก็พอแต่เจ้านี่แล้ว
เออ แม่มีเอาเครื่องมือไปด้วยล่ะมีเกลียวมีคุไปน้ำตาขึ้นเหยียบเหยียบ
ลึกอยู่นะครับผมนี่บ่แม่นตื้นๆเด้อนี่พุ่น
นู่น
โอ้เจ้าจกเลยบ่เป็นหยังดอก
เป็นอันนั้นเลยเป็น อาชีพหาปูไม่ต้องกลัว
โอ้ยอาชีพหาปูโอ้นี่ตื้นๆสั่นๆอีหยังกับปูน้อย
เออมันตายแล้วเอาไว้ให้ยังเอาไว้ดอก
นี่ได้แล้ว
ป๊าดหูบักลึกเนาะ
นี่ถ่ายอ่ะตัวนี้
ได้
นี่
นี่บ่โอ้ยเพิ่นบอกกล้องอีกโอ้คักเถอะวะ โลละ50ด้วยนี่มื้อนึงได้3โล4โลบ่
ได้
เจ้าเพิ่งมาบ่นี่
โอ้ยมาแต่เช้าเนาะ
ปาดมาแต่เช้าแหม
เขาออกมาเลย
โอ้ได้หลายอยู่เนาะ
พอออมอยู่
อย่าย่างไกลหลายเด้อมันสิเป็นลมแหม
โอ้โอ้เดี๋ยวก็เมื่อแล้ว
นั่นๆๆโอ้นั่นน่ะครับผม
โอ้ยโตกูสั่งแท้เว้ย
นี่ก็เป็นวิถีชีวิตนะครับ ของคนอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ทำมาหากินกันไปนะครับว่างๆ คนเฒ่าคนแก่บ่มีหยังเฮ็ดก็มาขุดกะปูครับ ได้กินแน่ได้ขายแน่นะครับ ก็อย่างที่ให้เบิ่งนะครับ ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ ผมนะครับ วิธีการขุดกะปูนะครับ ช่วงนี้กะปูมันมันนะครับ จังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ครับผมแค่นี้แหละครับผม